ตรงนี้พี่ไปเลยพี่นะบ้านข้างหน้าพี่ทำเลยพี่ทำ <laughs> พี่ไม่เอาปูนมาด้วยพี่จะได้มีเกรดได้ไง
พี่ตัวพี่แล้วเอ้ยเอ้ย
ลงไปยิงข้างล่างลงไปยิงข้างล่างเหรอ พี่ต้นจัดนะพี่ตรงไหนก็ได้พี่ผมจะยิงมันให้พี่
บ้านบนบ้าน
ฉันยิง
บ้านโลตีนโล
ฮะโรตี
โรตีโอ้หิวอ่ะโอ้โหพูดแล้วหิวเลย
ใช่แต่โตเกียวจะอร่อยกว่านะ
ไม่แต่เราว่าโรตีมันก็ดีนะ
โอ้ยเจมโอ้โห
สาว
กันหิวอ่ะ
เจมไม่ตายว่ะ
พี่วัน เอาปืนเอาหินที่พี่หาพี่เดี๋ยวพี่ขอได้เก็บศพ
อ้าว
อืม
พี่ต้นใช้เอาปืนเอาแต่หินมาเราจะได้มีเกรดได้หรอก
กี่ตัวพี่ต้น
ตัวเดียวชุดนั้นไซส์ถ้าผมยิงมันก็แตกแต่ผมรอรับทีพีกันมา
ไม่รู้ว่า แม่งเปิดเข้าหัวกูเลย
แล้วใครทำพี่ทำใช่ไหม
เองไปทำดิพี่ไม่ทำพี่ไม่ชอบทำมันแข็งถ้าพี่ทำมันก็เก่งเกินคนอีกอะ
อ๋อ
ขอไปยังไม่เห็นรับใช่พี่ add มาใหม่ครับถ้าผมไม่รับ add มาใหม่ครับโทษทีครับโทษทีเอาจริงผมรับทุกคนแต่ add มาใหม่บางทีมันไม่ขึ้นนะบางทีมันขึ้นแต่มันไปอยู่ล่างอ่ะมันไปอยู่ล่างๆเลยครับพี่ ถ้าผมไม่ได้รับใคร add มาใหม่เนื้อทุกคนเนอะ พี่วันพี่ต้นอยู่ฝั่งขวาพี่ยิงนะพี่ยิงนะ ศพพี่ต้นอยู่ฝั่งขวาพี่วันฝั่งนี้ตายหนึ่งตัวเปล่า ศพพี่ต้นอยู่แถวนั้นแหละพี่ล็อกให้ ไปลงไปลงเห็นศพพี่ต้นปะ
ตรงไหนอะเมื่อกี้เลย เอาเห็นแล้วอยู่นู่นนะ
เออวิ่งไปวิ่งไปแล้วเก็บศพแล้วบีเกรดเองอย่าติดเรทนะแต่บีเกรดไม่ได้
โลคอมพิวเตอร์หมด
โอ้บอปืนเพียบเลยเด็กกระเทย
ไหนวะ
แม่งกระเทย
ไหนอ่ะ
อยู่กล่องล่างๆอ่ะกล่อง
ผม add ไปเลย add มาใหม่เนอะคน add มาใหม่นะคะเดี๋ยวผมรับให้นะครับ หรือว่าจัดบ้านแคมป์ให้เด็กมาดูลูก ดีลูกดีลูกดีลูกเอออย่าลืมเวลาที่พี่บอกเนอะเวลาทำบ้านแคมป์พยายามหันองศาให้ตรงกับตัวบ้านลูก
นี่
ใช่ใช่พยายามหันองศาตรงกับตัวไม่งั้นมันจะแบบมันจะหลอนหลอนมอนอยู่ไหนลูกเอ้ย
สามเจ็บลูกเลย มีสามเจ็บลูกเองเหรอ
พี่ต้นผมเก็บไว้แล้วพี่ต้นมานี่พี่ต้นศพอยู่นี่พี่
ยังไม่ได้เก็บนี่
ผมเก็บไว้แล้วพี่ต้น ตู้อย่าไปคุยกับคนบ้าเลย
กิโลลบหน่อย
เอาเอ้ย
พี่วานใส่ประตูใส่ประตูก่อนใส่ประตูก่อนโยนเหล็กมาได้ <laughs> ทำนิสัยเหมือนกุยอะ
<laughs>
โยนชอบโยนเหล็กให้คนอื่นใส่ประตูบ้านอะ
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำนะ
ไอ้ผมก็ทำอยู่นี่ไงก็ทำอยู่นี่ไงปะโถจะถามแรกหนาสำนักไหนเราสำนักไหนเราปะโถ
สำนักบุญเติมครับ
ผมก็ทำอยู่นี่ไงโอ้อยากมาทำหรือไงล่ะอยากมาทำหรือไงแหม
ถ้าผมไม่อยากทำแล้วใครจะทำอะครับ
ผมไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่คนอย่างนี้ เนี่ยคุณก็สร้างสิก็สร้างสิเออน่ะก็สร้างสิตรงนั้นน่ะคุณสร้างสิน่ะมาติดคนคุณให้คนออกสิเออก็อพยพกันออกไป
อ่ามิตรลมณ์ดี
นะผมไม่ได้โกรธผมก็ถึงอยู่แล้วที่ผมนี่ผมอารมณ์ดีนะ
โอเคอารมณ์ดีมากเลย
แต่สร้างสิสร้างสิอ๋อนั่นน่ะนั่นน่ะเออ
โอเค อ่า
แม่ถ้าถามยังไม่ต้องถามนะทีหลังไม่ต้องถาม
นี่ไงพี่ตลม อ่า
น่ะดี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 ทำไปสวยลูกสวย ตากระบนสิ
ถ้าผมไม่ทำ
บันไดเอาหลังเอาหมุนด้วยบันไดหมุนด้วยนะ
บันไดนี้ใช่ไหม
ไอ้ทำบันไดไม่หมุนด้วยจะทำทำไมนะมันกระโดดขึ้นยากผมรู้มันใช้ยากนะ
ลึก
ผมจะลงไปรับทีวีแป๊บ
เนี่ย คุณดูคุณได้ขึ้นได้นะ
เฮ้ย
คุณดูไว้ <coughs> เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยบ้านอะไรวะเนี่ยหรือบันไดสองอันโคตรเฟี้ยวเลย เราเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
คุณจุดเดียวว่าคุณไม่เฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ
เย็ดเคิร์ก นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
บันไดอะไรวะเนี่ย
นี่ตรงเล็กบ้าน ไอ้บ้านแคมป์
อะไรไม่เกี่ยวเลย
ที่จะบ้านแคมป์เป็นคนบ้าน
มีวันเลยถ้าบันไดบ้านไหนบ้านแคมป์ไหน บันไดแปลกมีวันเลยมันคนเดียวเลย
ที่เราเล็กมาก
บันไดที่ไม่หมุนน้ำมันแน่ๆเดี๋ยวเต็ด
เล็กมากมันอยู่ไหนวะ
นะ
คุณกลับไปเอาของบึ้มเลยนะคุณพิมพ์อะไรทีพีอาร์รูนีอะไรอย่าไปทีพีอาร์คนกากคุณจำดีๆบันไดวัน
เอามาแล้ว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  เอามาแล้ว
ขอป้อมปืนหน่อย
เอามาแล้ว
ป้อมปืนไปยังพี่ยังใช่ไหม
ยางว่าปืน
อีกแป๊บ stream หมุนแน่ไม่รวมนะครับอ๋อไม่รวมแสดงว่าอ๋อเป็นแบบไส้หวานอย่างเดียวไม่รวมใช่ไหมได้เดี๋ยวป้าทำให้
ลงไปรับทีพีป้าไม่มีประโยชน์เนี่ยไปไปไป
อะไรวีวานที่แบบพี่ต้นซี่
ไม่มีประโยชน์โอ้พี่มาเล็งอะไรเนี่ยโอ้ทำอะไร
เองทำตรงนี้ก่อนแหละเองสับปะรังเคจริงเลยเธอ
พี่มามัน
เนี่ยพี่ชอบมากเลยเวลาทำบ้านแคมป์ไม่เคยตรงบ้านสักทีหนึ่งชอบมาก แบบมองไปข้างหน้าบ้านมันอยู่ฝั่งซ้าย
เอ้ยอันนี้ ไม่เรา
ดีแล้วมันเป็นการหลอกล่อคู่ต่อสู้ใช่ไหมวัน
มีใครรับทีพีผมไหม
ความ
อ้าวเราลงไปรับให้ โรนินคนกากทำประโยชน์อะไรเลย
เออ
นอกจากตายแล้วกูทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ
ตาย
เราอยากตายก็ตาย
นอกจากตายก็บอกสิ่งที่กูทำคือเกิดเตียงนะหาจัดเลยนะ ดูดิเขาไม่ทำประโยชน์แล้วเขายังยิงบ้องอยู่คุณคิดดูดิอะ
เออโอ้โหคุณถึงเป็ดเลยอะไรเนี่ย
โอ้โห
ของพี่ต้นมายังเก็บของพี่ต้นมายัง
เก็บไปแล้ว
พี่ต้น
โอ้ย
รับแอมได้ครับได้จัดไปครับสวยๆอ่ะทำไมมียศของคุณเคยฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยมีวันใช่ไหมโอ้
โอ้ย
โห คุณดูผมคุณดูผมคุณดูผมดู
ชุบหน่อยชุบแต่เป็นชุบ
มาอยู่ตรงไหนคุณบอกว่าไง
อย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบยิงก่อน
มาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงไหน
ยังฉันยิงลองวัดกันมาดิพี่จะหด
อ้าวถ้าพี่ตายเนี่ยพี่เตะพี่ต้นได้เลยอะ
อ่ะได้ ยิงมันไม่ยิงข้าพเจ้า
ใส่ละใส่ละพอพี่มามันก็ไม่กล้าโบกไงพี่วัน
ไงล่ะแล้ว
ชุบหน่อยเฮ้ย
เอ้ยไม่พี่อะเมื่อกี้พี่ออกไปดูเชิงพี่วันไม่เท่าไรหรอกแต่ผมจะสู้พี่ได้ยังไงเดี๋ยวคอยดูนะพี่วันน้องพี่ พี่วันน้องพี่เดี๋ยวคอยดูนะ
แม่ดูเลย
เดี๋ยวคอยดู
แม่อยู่ที่
อะไรโรนีคนกากเขาทำท่าทำบ้านทำบอยตรงนี้ฮะ
เอ้ยก็เจอ
ต้องมาชุบคนอย่างคุณนะ
อ้าวไม่อยู่ตาย
โอ้โหไปวันให้บันไดแล้วเนี่ย
เออคนทายไปเลยอย่ามองอย่า
ดู
ปืนหาย
มาดินี่เรียบร้อยเรียบร้อยดูพี่ดูพี่ไอ้รูตินตูตีแต่ชื่อเท่วะ ลงไปนั่นแหละโถจะสู้มันได้ยังไงคุณต้องมีความเก๋านี่ฝีมือสู้ไม่ได้คุณจะใช้ลูกเก๋าเอาเข้าใจเปล่า
เอา
เล่นบอลสู้เขาไม่ได้คุณก็ดึงเสื้อเอาแหละ ได้
นี่มันสเต็ปนักเลงเนี่ยว่ะ
สู้ปกติมันสู้ยากใช่แต่เตะผมเลยแต่สมัยก่อนเดี๋ยวผมเตะบอลเนี่ยจริงเล่นสู้ไม่ได้นี่เก็บใบเหลืองทุกแมตช์เก็บมาทำไมก็ไม่รู้เลย
เขาจะสืบเลยใช่ไหมเจมส์
ฮะ
ยิงเปล่า
ธรรมดาผมก็คือคนสุดยอดอยู่แล้ว
ไอ้พวกที่บินน่ะ
มีM2เก็บเสียงข้างหลังมันใครอะ
คนหล่อคนหล่อพี่คนหล่อ
โอ้ฟังเรา
พี่ตรงเล็ก
ฮะ
พี่ตรงเล็ก พี่ดูนะ
เมื่อกี้พี่เห็นไอ้กระโดดอย่างเงี้ยไอ้ก็หงายหน้าหงายตาลงมาเลยลูกใช่เองใช่ไหม
เออ น้องแค่อยากรู้ว่าฝีมือมันจะเท่าไหร่
เฮ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
เข้านะคือสุดจริงๆเลยนะ
มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วพี่น้องขอคน
เฮ้ยไม่เท่าไร
เออ
อย่าไปพูดให้ใครฟังนะอายเขาเอ้ยลูกเอ้ย
เออแค่ลองซ้อมตายเฉยหรอกเถอะ
ซ้อมตาย
เออ
ว่าไม่เหนื่อยเลยเหรอนะ
เนี่ยเดี๋ยวหาถุงอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยสองตัวใช่ไหม เฮ้ยยิงเข้าหัวกระบาลเลยเม็ดหนึ่งชุดนั้นไซดังบรักดังบรัก เอ้ยไอ้พวกที่มันวิ่งไล่ยิงเราเคาน์เตอร์ไม่มาเหรอวะ
โอ้ย
ไม่มาเหรอวะมันมาเด้
พี่ต้นตายยิงใจยังนะ
คิดดูดิมันไอตัวโยกยิงเมื่อกี้เหรอพี่ต้น
เออ
ใช่
ยิงไม่ได้
<laughs> โอ้ยเจ๋งจริงๆอ่ะสวัสดีโก้กายครับสวัสดีท่านอะไรสวัสดีทุกคนนะครับช่วงนี้ซับจางครับคุณยาณพล
มาเป็นเส้นเลย
ขอบคุณ20 ดาวด้วยครับคุณอ่านว่าอะไรนะยาณพลนะครับใช่ไหม เทียนธีรชัย อุ้ยไอตัวนั้นไอตัวพรอมอะไรแน่ๆเลยผมว่านะใช่ไหมเอ้ยแคนนี่แหละเห็นไตนี่แหละเด็ดจริงๆไอแคนนี่เด็ดจริง
น้องเคยตายเพราะคนอื่นเลยนะเว้ย
ๆมันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไร report ไม่ทัน
ชื่อ PROM อะนำหน้าแล้วก็
ไม่ใช่พรอมอีกตัวหนึ่งมันชื่ออยู่แคนเฮนไตมันชื่ออะไรวะเมื่อกี้ทุกคนมันชื่ออะไรนะลืมละ
KN นำหน้า KEN แล้วไอ้ลูกโปผู้หญิงอะ ผู้หญิงการ์ตูนอะ เห็นไหมสีชมพูอะ
ไคเอลป่ะ
ไอเฮนไตเคนไตปะ
เออใช่ใช่คาเอลคาเอล
อ๋อคาเอลใช่ใช่
โอ้ยโอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหมตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ
ชื่ออย่างสุดเลย
โอ้โหใช่เลยใช่เลยยังไงก็ใช่เนี่ยผมว่ามันมีไม่กี่ตัวหรอกที่ยิงแล้วดูออกเลยว่ามันใช่ต้องใช่แน่
ใช่เลยครับ
โหM2ตกสองกระบอก
อยู่ข้างบ้านแล้วอ่ะ
ๆมันโยกแบบมันโยกยิงเงี้ยโยกยิงเงี้ยโยกยิงเงี้ยมาเถอะ แป๊บโยกเป็นหมอลำเลย อีกไม่เกิน3 วันเดี๋ยวผมแคปภาพลงเพจให้ทุกคน
น้องไม่เคยร้องอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้อง
เฮ้ยโอ้โห มึงกับมันเก่งเกินคนจริงๆปัดโถ
ขนาดยังไม่ได้ขึ้นแต่น้องร้องเนี่ย
มันแม่นบ่
โอ้โห
โอ้โหจะบื้มบ้านก็บื้มไม่ได้ชิบหาย
ไฮ อ้าวพูดได้ดีๆยิงทำไมอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้
แม่ง ยิงนึกว่า
พี่รอเกิดเตียงกันลูกต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ
น้องไม่ทำ
ต้องให้เธอเป็นคนแก้
ไอ้สองตกไปแล้วเนี่ย
น้อง ไม่ต้องอยู่ฉันยิง
รออีก30 นาทีพี่จะไปลูกไอ้ตัวนี้ต้องใช่ใครยังไม่ทำนะรีบๆทำเลยนะ
สองตัวแล้วไม่
ทำแล้ว
แหม
ตายแล้วใช่ไหมพี่
โอ้อีกตัวหนึ่งนี่หว่า
ป้อมปืนมัน
แม่งโยกยิมแม่งโยกเป็นหมอลำเลยเมื่อกี้ แอะสายอย่างเงี้ยนะปะทู
ปวดแดนเร็ว
คือวิ่งมาหาใส่หน้าเลยอะ โอ้โหเด็ดเลย
โอ้ยกระเทยเอ้ย
โอ้โหกไอตัวในบ้านก็แย่แล้วตัวนอกบ้านอีกเลย
ยิงมันยิงได้แคม
ใครวางเตียงด้วย
ตีเลย
เอ้ยเวลา report อะใส่ข้อความด้วยนะใส่ข้อความด้วยใส่ข้อความด้วย
เก็บเลย
อย่าไป report เฉยๆ
ต้องพิมพ์แค่คนเดียวเลยเนาะ
report ใส่ข้อความด้วยมันจะโดนเร็วขึ้นมันจะตรวจสอบง่ายขึ้นใช่ปะ เหมือนเองไปร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างไปแล้วไม่พูดอะไรเขาไม่ทำให้นะเว้ยทำแต่ก๋วยเตี๋ยวให้นะ แบบไปเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยเอาเส้นอะไรแม่งก็ไม่ตอบพี่หมายเอ้ย
ไม่ถ้าเขาถามถ้าเขาไม่
โล
เราแค่ พิซซ่า
โล
มึงพูดอะไรบีวันฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะ
ว่าพี่บอกให้เอกทำเตียงมาด้วยกระเทย
<laughs>
กระเทยไม่ฟังเลย
เดี๋ยวรอผมหาจุดยิงก่อนผมแม่งโยกเป็นหมอลำเลย
หัวแดนมันยิง
รอช้ามองไม่เห็นขนาดโยกยิงก็โหตัวนั้นใช่ไหมมันโยกยิงอ่ะคนที่โยกยิงมันยิงยากถูกไหมดูนะให้ดูนะให้ดูนี่ผมจะยิงเดี๋ยวรอช้าจะโยกยิงให้ดูว่าลายปืนมันเป็นยังไงเนี่ยแล้วคนที่คุมนิ่งๆได้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย
เดอะก็อตท็อปก็เทีย เจ้าของบ้านก็ต้องสู้คนนอกบ้านไอ้คนเคาน์เตอร์ไอ้นี่ก็ต้องสู้
เอ้ยนี่ต้องไอ้นี่ Discord อะ Discord อะ Discord report Discord เอา แอดมินมันจะเช็คเร็วกว่าถ้า report Discord อะ Discord ผมมัน bug อะมันพิมพ์ไม่ได้ Discord ใคร bug คุณพิมพ์ไม่ต้อง support เลย
เก็บไม่ได้
ไอ้นี่ชัดเจนกว่าไอ้หมอนั่นอีกนะไอ้
โอ้โห
นี่ไอ้หมอนี่มันชัดเจนกว่าอีกนะ
อ่ะยาวยัง
โอ้โหห้องของเห็นแล้ว
แต่ที่รู้ก็คือไปแล้วเหรอ
มันซุ่มโจมตีปะเนี่ย
อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามนั่นแหละกูยัดเข้าไปติ สวยสวย โอ้โห อันนี้เจ้าของบ้าน
ของบ้าน
เฮลบีมีวันน้องพี่มีวันฉีดยาพี่นี่ฉีดยาให้พี่อย่าไปฉีดให้ตัวเองสิลูก ดีรักสวยลูกสวย
เออ
พี่แกล้งร้องงั้นแหละพี่วะยิงไปพี่โหดลูกเอ้ยเนี่ย
ไปหาใครได้มั่งครับ
F2 ใครจะตกอยู่ไม่เก็บของพี่นี่วะโทษที
ของพี่อ่ะ
เอ็ม
ธรรมดา
ก็ไปหาใครได้มั่ง
พี่นะ
แล้วลงไปพูดข้างล่างได้ไหมเนี่ย
ใช่อีพีหาใครได้มั่ง
คุณไปเอาอะไรนะผมลงไปรับให้อะ พี่วันนี้ไม่ทำประโยชน์ไม่ลงไปรับทีพีมา
ยิงหัวแล้วไม่ยิงหัวระบาดแม่ง
แล้วของไม่มีเลยเหรอที่บ้านเราเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวกำลังลงรอแป๊บ
เอาอะไรเพิ่มไหม
ทำไม
ก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่หมู
โอเค
ใส่แต่หูไม่ใส่ตับ
ไป
พิเศษไหม
เอาพิเศษแต่เส้นธรรมดาแต่ผักบุ้งพิเศษ แต่น้ำปกติเอาก๋วยเตี๋ยว ไก่ ใส่มะระไม่เอาขม
ปิดร้าน
นอนนะควรนอน
ทีมา
ไม่น่าจะไม่ไหว
เอ้า
ใครบอกบ้านแค่ไม่มีกล่องน้องจะเอา
ทีวีใหม่ทีวีใหม่ทีวีใหม่
ปืนใส่หน้า
ทีวีได้แล้วอะ
ครบด้วยครบด้วย
แล้วมาวางกล่องนี้
ขอเอาใหม่เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ใส่เผ็ด
ไม่ใส่หมวก
เอาเผ็ดเผ็ดไม่ใส่พริก
จะ
แจ๋ว
บ้าครบด้วยเป็นบ้าครบด้วย
แป๊บนึงเต้คุณเดี๋ยวมันวิ่งไปรับทีพีนะฮะโอ้โห ขึ้นเลยว่ะขึ้นเลยว่ะขึ้นเลยว่ะบิวตี้ขึ้นเลยว่ะขึ้นบ้านไปยิงเลยว่ะเอาดึง
โอ้โหเกลียดจังเลยบันไดเนี้ยวิ่งล่วงวิ่งล่วง
เฮ้ย
ไม่โหด
บันไดบายบีวันนะคุณหมิ่นยังไงเนี่ยบีวัน
พี่สเต็ง
ขึ้นชั้นสามล่วงถึงชั้นหนึ่ง
ทำประโยชน์บ้างสิไหนมันอยู่ชั้นไหนเมื่อกี้
ตายไปแล้ว
นั่นแหละห้องเตียงเจอห้องเตียงแล้วโรนิน
ตายหนึ่ง
สวยสวย เฮ้ยเจอห้องเตียงแล้วคุณยัดไปตรงกลางเตียงเลย อ้าวสวยดีเออคุณเฮ้ยทำดีนะเนี่ย
โอ้ยหลัง ไม่ใช่ไม่หลังบ้านหลังบ้าน
มีใครจะขาย
ไหนไหนล่ะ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 ตายตาย
มันอ้อมมาพี่มันอ้อมมา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอตัวโหดได้ปะ
เฮ้ยทำไมได้แล้วล่ะ
ติดเอามาได้มาเลย
แต่ดุ้งแบบเลยนะ
เป็นไงโรนิน
ไม้ก็ได้ยูติส
อะไรพี่
เอาไม้ออกมาให้หน่อย
ผมมีบันไดมาเอาโยนไว้หน้าบ้านนะรับไปโยนแล้วโยนแล้วรับไหลไปแล้วดีที่จำเสียงบีบันกับซกเล็กได้ขอวาร์ปเพื่อนพี่หน่อยวาร์ปเพื่อนพี่หน่อยไม่อัพบ้านเป็นเหล็กเหรอข้างบนแล้วบนปล่อยเป็นปูนก็ได้ครับ
บ้านเนี่ยบ้านแคมป์ปูนข้างหลังด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
ผมมักง่ายจริงนะ
ไม่ได้
อย่าหาทำมาลูก
ประตูบ้านแคมป์ยังไม่ได้ใส่นะ
เอาลูกบ้องมาเพิ่ม เหมือนจะไม่พอมันบล็อก
เดี๋ยวยังดังอีกแล้วเดี๋ยวยังดังอีกแล้ว
ล้ม
ยิงเหล็กเลยค้าไว้ก่อนเจมยิงเหล็กค้าไว้ก่อนเดี๋ยวมันอัพเดี๋ยวมันอัพ
เลยค่ายแล้วจะหายังไงเจอ
พี่โลมาคนละห้า
มีหนอน
อาจเข้าไปเลยอาจเข้าไปเลย ตรงนั้นแหละ
อ่ะ
ยังไงห้องอยู่ห้องกลางข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อีกไปอีกไปอีกไป สู่เขาลูกสู่เขา เมนูบด มาเกี่ยวกับสวัสดีคุณชายก้าวครับวันนี้คนดูใหม่ด้วยยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครกดดาวสูงสุดของ stream นี้มีเสื้อให้1ตัวนะครับตอนนี้ดาวสูงสุด 1,400 ดาวจากธนกิจนะครับ คุ้มค่ามากวันนี้คุ้มค่ามากจริง มาเลยใช่ไหมมาเลยใช่ไหมกระสุนอย่างนี้กระสุนอย่างนี้ใช่ใช่ไหม
บล็อก
ใช่ใช่แน่ๆต้องใช่ต้องใช่ไอ้ตัวนี้ต้องใช่ต้องใช่แน่
ไม่มีไม่มีผมหมดผมหมดผมหมด
ไม่ล้ม น้องล้ม
เออพี่ช่วยไม่ได้เลยมันโล่ง
โอ้ยฟิวติสบนบ้าน
โอ้โหกดเฮดอย่างไวเลย
โอ้ตายว่ะ
ครบหน่อยได้ไหมครบหน่อยเดี๋ยวมันบล็อก
ไม่ได้ไม่ได้
ครบได้ไงข้างหลังยิงอยู่2 เมตร2 เมตร2 เมตรเจ็บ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 
เจ็บ
มันบล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้ แตกแตกแตกคอไว้คอไว้ก่อนคอไว้คอไว้ แตก ไม่ล่วงเข้าหัวไม่แตกอ่ะ เดี๋ยวคอไปนะคอไปนะพี่ยิงตัวหลังคอไว้คอไว้ก่อนคอไว้ก่อน
ไม่ไม่
อย่าให้มันสร้างใช่ไหม
มาบล็อกมาบล็อกยิงแผ่นไม้นะยิงแผ่นไม้นะ
วิวัฒน์ยิงดิมันสร้างกันนะอะไร
ได้ยิงได้ยิงก็สอง
อ้าวเหรอ พี่ต้นสร้างกันนะ
ที่สะกิดไว้อะทีนึง
อ๋อโอเคโอเคสี่วัตถุแล้วเพราะว่าถ้าสร้างอันนี้มันจะได้ยุ่งยากหน่อย
ชีวิตเลยนอนดิ้นกับพื้นเลย
มาดิเด็กวีน
ในบ้านมันเคลียร์ยังอ่ะ
ยัง
ขอบคุณพี่โน้ตอมยิ้มตลอด50 ดาวครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ มีใครจะมาแซงท็อปดาวนี้หรือเปล่าครับวันนี้มีเสื้อแจกหนึ่งตัวนะครับง่ายๆวันนี้กินหมูแล้วจะบอกให้ วันนี้แจกฟรีจากพี่โสธรนะครับ
เข้าไป
เอาของเลยพี่โล
ปีนเข้าไปปีนเข้าไปปีนเข้าไป
พี่โลสองตัว
เออเรียบร้อย เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ
ยัดสามเหลี่ยมกลางข้างบนนะพี่โล
ตายแล้วตายแล้ว
สองตัวนะสองตัวนะ
อ่ะผมจะลงไปเรื่อยนะ
เดี๋ยวเตียงข้างข้างในสอง แล้วก็ตัวสองตัว
เหมือนหลังเข้าเหมือนหลังบ้านเข้าได้ยินเสียง
มา
ออกหลังบ้านได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยตายตายพี่ลมพี่ลมพี่วัน
อุ้ย รีบ ดีกัน
พี่วันดูนะมีหอใหญ่มานะ
Hi Ronin what the fuck
ต้องออกไปข้างนอกเจต้องออกไปบ้านเราอ่ะ
My name is fuck you ไอ้ fuck you too
30,000
ซันเฟอร์เหรอไหนอะ
ใช่ใช่
เอ้า หน้าบ้านมาหน้าบ้านแคมป์
อู้โอ้โห
เจมส์หลัง
บ้านแคมป์มานะ กำลังจะเข้า
โยนอะไรให้ซันเฟอร์เหรออุ้ย34,000จำเจียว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 
ถ้าขึ้นหน้าหลังคนยิง
พี่วัน
เจมส์มาอยู่นี่
ไหนอะ
เออ
จะบล็อกตายเหรอ
เออเราต้องอยู่ในนี้แล้วล่ะ
อย่าเข้าบ้านแคมป์เลย บอกแค่เนี้ยอย่าเข้าเลย
โอ้ซันเฟอร์ในตัวผม34,000ได้มาจากบ้านมันอย่างอื่นไม่ได้เหรอด้วยอย่างอื่นเก็บไปแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างอื่นมีแต่ปืน
เหลือดิงดางมากหรือในซันเฟอร์34,000ก็ยังดีปะปลอบใจ
น้องขอไม่เอาแบบพวกนี้ถึงนะมีความได้ไป
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
ไม่เอาเลย
<laughs> ภูมิใจเอาไว้ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมาว่าไงบ้าง ว่าไงบ้าง
พี่เนี่ยน้อง
แค่เธอจะไปแค่เธอต้องการขอเลิกรักตอนนี้เรารอโฮมกลับบ้านเดียวนี่ครับ
ตายไปดิเวนหืม
อยู่ในบ้านแคมป์อยู่ในบ้านตัวนึง
พี่วัน รับน้ำเสียยัง
อ้าวมันเข้าบ้านแคมป์เหรอ
ยัง
มันเข้าได้ไง
ไม่มันอยู่ในบ้านละบ้านเราเนี่ยอยู่ในบ้านเราเนี่ยตัว
อ๋อ ว่าเป็นยังเขาเข้าใจ แกล้งยิ้มออกมาแกล้งทำว่าฉันไม่เป็นอะไร เอ้าเราได้ช่วยกัน เป็นยังไงล่ะเห็นดีปะ
หากวันนี้
ไม่ใช่ผิดเพลงลูกผิดเพลงลูก
ไม่มี ไม่ใช่ ฟังเลย วัน ไม่มีลุงโต ประเทศนั้นก็เจริญไป
คนอะไรชื่อตู้บ้าเปล่า
หากลุงโต
อะไรไม่อะเองอยู่ไหนนะเองช่างอีเด็กปะ
ไม่มี
การทิตาช่างอีเด็กนะ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
นั่นชื่อนาย
นามสกุลอะไรนามสกุลอะไรลองบอกนามสกุลให้ฟังนี่จบเลยแล้วบอกนามสกุลนี่คือจบเลยอะ
ชื่อนางศิวกรที่
ไม่ใช่ไม่ใช่การทิตานะการทิตาช่างอีเล็กอยู่ในปทุมใช่ไหมจังหวัดอะไรประจวบเออ
ไอ้ชิบหาย
การทิตาช่างอีเล็กประจวบแค่นี้มีข้อมูลขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้รถคันเขียวๆไปรับที่บ้านชอบไหม
แล้ว แล้วเอาคันดำดีกว่า
คันเขียวๆอ่ะ
ไม่เอา
อีก2 นาทีกลับบ้านได้นะครับ
โอ้ย LR เต็มกล่อง
เจ้าภาพไปไหนหมดวันนี้แสดงตัวหน่อยเจ้าภาพหลับหมดเลยฮะจริงเจ้าภาพไม่มีใครมาเลยฮะตะเตืองไต ได้เพียงยืนมองเธอกับเขาที่กำลังจะจากฉันไป
ใครอยู่ในบ้านอ่ะอยู่ที่ไหน
ไม่ผมคนของออกมาแล้วนะ
พี่
แล้วใครกระโดดจองหยองอยู่ในบ้านวะ
มันอะไร
พี่สเล็ก
ฮะ
พี่มองเขาเห็นด้วยเหรอวะมันสูงนะเว้ย
ไม่มีคำพูดจาใดๆไม่มีเหตุผล
พี่โนนิน ดิสมันเป็นเสียงไง น้องทำให้ดู
เธอเดินจากกันไปช้าๆเฮ้ย
อ่ะซกเล็ก
เนี่ยจะ
ฮะ
ซกเล็กดูที่เหลือเนี่ย
ไหน ขอบคุณมาก เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว โอ้โหผ้า40,000นี่คุณไม่ตกใจเลยนะผ้าสี่โอ้โหนี่ขายตั้ง3,000โอ้ยกระเทย
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มันจะกลับไปได้ อีก60 วิ
ได้แล้ว
60วิ
โอ้โห เป่าแล้วปะเนี่ย
เอาของมา
ไม่ให้ผมจะกลับบ้านนี่ คุณจะกลับไปเลยคุณมันกระจอกเกินไป สวัสดีม่อนๆครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับแอดเอ้ยเมื่อกี้ผมย่อจอไปรับแอดให้ <laughs> ย่อจอไปรับแอดให้ ยังไม่ได้รับแอดใครบอกได้นะครับเผื่อมีใครอยากแอดเพื่อนนะฮะแอดได้เลยแอดได้เลยเต็มที่นะฮะ
ได้แล้วอะ ไอเวนโอ้โหแม่ง
อีก 27วิกลับบ้านได้ไหมโอ้
ยิง ตัวนี้มาเล่นกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ตายเกิด ตายเกิดมาเอา ของในบ้านแชมป์เลยนะ
ตัวนี้น่าจะเล่นประมาณ5,000 ชั่วโมงแล้วรู้จักการเล่นแล้วเนี่ย
เมื่อก่อนผมงงว่าเขาเรียกว่าฝรั่งมันเรียกว่า TC มันคืออะไร TC มันคือเนี่ย building block ครับมันย่อมาจาก Tool Cupboard มันก็เลยเรียกว่า TC กัน ผมเล่นมา 3 ปีผมเรียกว่าอะไรรู้ไหม
เอื้อ
building block
บิว
<laughs> แล้วบางคนที่เล่นใหม่แล้วดูบ่อยๆเขาเรียก
คือ
building block ตามหมดนะไม่มีใครเรียก TC นะ <laughs>
คืออะไรเจ
ก็ TC ไงฝรั่งเรียกว่า TC
ใช่
ก็มันย่อมาจาก Tool Cupboard ไอ้ building block เนี่ยใช่ปะ
ใช่
แต่เราอะเรียกว่า building block แล้วฝรั่งมันงงแล้วเราถาม where you building block แล้วฝรั่งมันงง why building block what the fuck เอาแล้วกดไมค์คุยกับฝรั่งเวลาหาของไม่เจอแล้วกดไมค์ถามน่ะถาม building block ว่ามันอยู่ไหนแม่งมันพูดกับเราไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะมันไม่เข้าใจคำว่า building block อะ
ขวาบ้านแชมป์มาตัวหนึ่งอ่ะผมหาไม่เจอ
นะเก็บของว้ามันเราของเยอะของเยอะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ไม่เห็น ชื่อเฟซพี่ครับใช่ไหมเดี๋ยวผมเมนให้อีกรอบหนึ่งครับ กดติดตามได้ครับกด add เพื่อนก็ได้กดติดตามก็ได้ครับ เผื่อมีคนอยาก add เพื่อนไงฮะจริงๆ Facebook ผมว่าบันเทิงโพสอะไรก็บันเทิงหมดนะจริงๆ โพสจากซีเรียสกลายเป็นโพสที่หาได้นะ Facebook ผมนี่แหละ <laughs>
ใครอยู่บ้านแชมป์มั้งอ่ะ
ดีวัน
มีวันสองตัวในบ้านนี่นะ
ใช่เหรอ
วิติสอย่าเพิ่งเข้าไปเพิ่งเข้าไปเดี๋ยววิติสไปช่วย
เออ ไม่ ไม่ทันแล้วไม่อยู่ ซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้าน
ต้องปืน
ชุดวัวเรานี่มันอลังการจริงอะพร้อมแล้วหลังเมื่อกี้เคลียร์ต่อไปต้องหาอีกต้องหาอีก
มันปิดบิ้วเหรอใครปิดบิ้วอ่ะ
บิวบ้านที่เราเมื่อกี้ปะ
อ่ะใครปิดบิ้ว
มันไม่ได้ปิดพี่บล็อกวิวไปแล้ว
ปิดแล้วเราเลยปิดเราเลยปิดเราบล็อกตายแล้วบิวอะ
แล้วใครปิดอ่ะ ปิดฝาบนอ่ะ
บิวข้างกันเนี่ย
ฟาไม้มันปิดอย่างเดียวมันปิดฟาไม้อย่างเดียว โอ้ยใครสกิดมาวะ
พี่โลเปิดประตูบ้าน
นายสเปรย์นั่น
สุดยอดปะ
พอสุดอ่ะน้องเห็นโอ้โหสายเป็นรูปตัวงูเลยเนี่ย
เป็นกลุ่ม
ฮะสายเป็นรูปตัวงูเฮ้ย พูดจริงหรือพูดเล่นอ่ะเนี่ย
เอสโค้งอ่ะสี่ล้อ
โอ้วิติสพี่ก็ตกใจ
อ๋อ พี่น่ะงงเลยสายเป็นรูปตัวงูหน้าตาเป็นยังไงวะ
ชิบหาย โอ้มันไม่มีคอมพาเนนต์วะ วิติสเจอคอมพาเนนต์มันไหม
เจอพี่เจอแต่ปืนเต็มกล่อง
สงสารมันเนี่ยมันชื่อรูตินตูตินปูตินชื่อน่ารักอ่ะรูตินปูตินตูติน
แม่มันยังมีเวลาไป ข้างหลังโต๊ะสามมาพี่โล
ปูตินนี่ที่ยี่ห้อเตียงป่ะ
นั่น
นี่คือ
เอ้ยนั่นซาตินลูก
ปูติน อ๋อซาตินเหรอ
ชุดที่นอนซาตินทอเต็มพื้นเราเต็มตื่นพื้นเต็มเตียง
เดี๋ยวก็โดนครับหลับเจมส์
เหมือน เอกโดนน้ำมา
ดูดราม่าอีกแล้วขอโทษโทษทีโทษที
ดราม่าเตียงก็มาเดี๋ยวค่ะ
โอ้ดราม่าเตียงแล้วโทษทีโทษทีหยอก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  เฮ้ย นี่ไงตอนนี้มีกล่องไงมีปืนเฮ้ยป้อมปืนเอ๊ะขอบคุณมากผมจะไปทำบ้านแคมป์
ตรงไหนวะซกเล็ก
ผมไม่บอกหรอกผมก็จ่อยคนนี้มาถามผมเลย
โอ้ยใครสกิดมา
<laughs> สุดตาครับ
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันกลับบ้าน